คายของเดหน่อยกี่น้ก็ลาออกก๊าดกายอยู่นะยังไงออกก๊ากายเขาีแมวเขาีแมว้อองยาย เป้าว่อืมนี่ไนี่เปียนทางที่นะจ๊ะเนาะเปียกทางที่ขายของอ่าก็ได้อื อแม่ขายของกันนะเขียอันนะำแข็งเนะเาะทั้งแม่คู่ทั้งนักขียนเนาะออกอาก,กาศอะไรก็มาสื่อเนาะมีลานขานไปด,ด้วยน้องขียนหางทีเด้อวยดอนที่เนาะดอนที่เป็นอา่าน้องขี้นทั้งที่เนาะฝังนั้นเป็นวัดเนาะเป็นวัดโรงเรียนเนาะมีแม่คู่คนเดียวด้วยสอนอยู่ในซ้ำห้องเนาะขาดแค้นคู่แห้งเนะะาะเพราะว่าจั่วละคู่ตัวนี้ก็ล่าออกไปเหตุเบียงอยู่ไทยก็นไล่เนาะ อืมอว่ามาก้นบ่ได้บำนาญเนาะสอนมาแปดเก้าปีบ่ได้นะคู่ขาดแค้นเนาะบังคู่ไม่ไม่คู่คนเดียวสอนสามห้องเนาะนี่นักเรียนกับบุหัวไรทำไรเนาะนี่ 1, 3, นค,คนหนึ่งพอปสามเนาะกันโควิดนี่มาแก้มาขายของให้นักเรียนเอาแซมนี้นล่พี่น้องมาใกล้สิเดินทางต่อเละเมื่อมาขายของต่อไปเนี่ยเอาสบายดี